ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ปืนประชุมลับไลป์ซิกหารือค่าตัวเชสโก เบนจามินเชสโกซึ่งเป็นเป้าหมายการเสริมทัพของอาร์เซนอลคาดว่าจะมีค่าตัวเกือบ 70 ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ ตามรายงานจากสกายสปอร์ตสกายสปอร์ตเยอรมันรายงานว่าอันเดียแบต้าผู้อำนวยการกีฬาปืนใหญ่เพิ่งจัดประชุมลับกับมาเซลเซเฟอร์ผู้อำนวยการกีฬาอาร์เบไลป์ซิกที่ลอนดอนเมื่อไม่นานมานี้เพื่อหารือเกี่ยวกับข้อตกลงกับเชสโกราคาค่าฉีกสัญญาของเขาซึ่งขึ้นอยู่กับการลงเล่นและจำนวนประตูพุ่งสูงถึง 69 ล้านปอนด์ โดยทั้งสองทีมได้หารือถึงเงื่อนไขการชำระเงินและโครงสร้างเกี่ยวกับข้อตกลงที่เป็นไปได้สำหรับกองหน้าทีมชาติสโลวีเนีย อย่างไรก็ตามเชสโก้ไม่ใช่กองหน้าเพียงคนเดียวที่สโมสรในถิ่นเอมิเรตกำลังพิจารณา โดยวิกเตอร์โยเคเรสของสปอร์ติ้งลิสบอนและคนอื่นยังคงอยู่ในเป้าหมายของพวกเขา อาร์เซนอลสนใจเชสโก้มานานแล้วโดยสกายสปอร์ตรายงานเมื่อเดือนมกราคมว่าสโมสรกำลังพิจารณาการย้ายทีมแบบจริงจังแต่เอเย่นของเขาปฏิเสธเพราะมีข้อตกลงแบบสุภาพบุรุษกับไลป์ซิกที่ว่านักเตะจะอยู่อย่างน้อยจนถึงช่วงซัมเมอร์นี้ปืนใหญ่ต้องการเชสโก้ในซัมเมอร์ที่แล้วแต่เขากลับขยายสัญญากับไลป์ซิกไปจนถึงปี 2029 โดยตอนนี้สโมสรยินดีที่จะปล่อยให้เขาย้ายทีมหลังไม่สามารถไปเล่นแชมเปี้ยนลีกได้สกายสปอร์ตเองก็เข้าใจว่าเชสโก้มีความกระตือรือร้นที่จะย้ายไปยังทีมที่ได้เล่นแชมเปี้ยนลีกและมีลุ้นแชมป์ในประเทศเชสโก้ทำไป 21 ประตูและ 6 แอสซิสต์จากทุกรายการในฤดูกาลนี้รวมถึงในแชมเปี้ยนลีกด้วย สปอร์ตเผยบาซ่าเล็งมาติโรลี่อีกทางเลือก สปอร์ตสื่อดังของสเปนรายงานว่าบาร์เซโลนามองกาเบรียล มาเตโอลี่ตัวรุกของอาร์เซนอลเป็นอีกทางเลือกสำหรับการเสริมเกมรุกในช่วงซัมเมอร์นี้ แข้งวัย 23 ปีเป็นหนึ่งในแนวรุกคนสำคัญของปืนใหญ่ แต่ฤดูกาลที่ผ่านมาผลงานน่าผิดหวังทำได้แค่ 10 ประตูกับ 6 แอสซิสต์จากการลงเล่น 51 เกมทุกรายการ ในขณะที่สโมสรจบแบบมือเปล่าอีกครั้งท่ามกลางเสียงวิจารณ์ที่เริ่มหนาหูมากขึ้นเมื่อความผิดหวังมาเยือนจากรายงานของสื่อแดนกระทิงระบุว่าเจ้าบุญทุ่มพิจารณามาติโอลี่เป็นอีกทางเลือกในการเสริมเกมรุกทางริมเส้นหากไม่สามารถคว้าตัวเป้าหมายหลักอย่างลุยดิอาสของลิเวอร์พูลหรือมาคัสแรชฟอร์ดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้อย่างไรก็ตามสื่อเจ้าดังกล่าวระบุว่านอกจากมาติโอลี่แล้วบาร์เซโลนาก็มองคิงเล่โกมันของไบเยิร์นมิวนิกก็เป็นอีกทางเลือกที่ทีมแชมป์ลาลิก้าให้ความสนใจเช่นกัน วินเทอร์เบิร์นไม่เชื่อมาเตลลี่ไปซาอุไนเจลวินเทอร์เบิร์นอดีตกองหลังของอาร์เซนอลไม่เชื่อว่ากาเบรียลมาเตลลี่จะตัดสินใจย้ายไปเล่นในซาอุดิอาระเบียแม้จะได้เงินก้อนโตก็ตามแข้งทีมชาติบราซิลถูกวิจารณ์จากผลงานอันน่าผิดหวังในฤดูกาลที่ผ่านมาที่ทำได้แค่ 10 ประตูจาก 51 เกมในทุกรายการโดยมีข่าวว่าสโมสรจากซาอุดิอาระเบียสนใจย้ายไปร่วมทีมเหมือนกันแต่ทางวินเทอร์เบิร์นเชื่อว่ามาเตลลี่ที่ยังอายุน้อยจะเลือกอยู่ในยุโรปต่อไปมากกว่า ฟอร์มของเขาขาดความสม่ำเสมอในฤดูกาลนี้เขาจำเป็นต้องกลับมาโชว์ฟอร์มให้ดีต่อเนื่องเหมือนอย่างที่เราเคยได้เห็นก่อนหน้านี้ซึ่งเรารู้ว่าเขาสามารถทำได้แน่วินเทอร์เบิร์นกล่าวกับเมโทรอย่างไรก็ตามบอกตามตรงผมคงไม่แปลกใจหากอาร์เซนอลจะซื้อใครสักคนเข้ามาทางฝั่งซ้ายเพื่อแย่งตำแหน่งกับเขาหรือแม้แต่แทนที่มาเตลลี่การย้ายไปเล่นในซาอุดิอาระเบียจะได้เงินก้อนโตแต่มาเตลลี่ยังหนุ่มและผมไม่รู้ว่าเขาจะสบายใจกับการย้ายทีมนี้หรือเปล่าลีกนั้นไม่ได้แข็งแกร่งและอาจจะไม่มีวันแข็งแกร่งด้วยพวกเขาพยายามสร้างบางอย่างแต่คงต้องใช้เวลาอีกหลายปีทีเดียวเหตุผลเดียวที่เขาจะไปที่นั่นคือเรื่องเงินและผมจะไม่ตัดสินเขาในเรื่องนั้นแต่อย่างไรก็ตามเขามีเงินเยอะอยู่แล้วและคุณต้องการอยู่ในลีกที่มีการแข่งขันสูงที่สุดแห่งหนึ่งของโลก สไนเดอร์สกิดราชันดึงโยเคเรสเสริมหอกเวสลีย์ สไนเดอร์อดีตมิดฟิลด์ทีมชาติเนเธอร์แลนด์มองว่าเรอัลมาดริดควรพิจารณาคว้าวิกเตอร์โยเคเรสร่วมทีมโดยเชื่อว่าจะเข้ากับคริยันเอ็มบัปเป้ได้เป็นอย่างดี กองหน้าจากสปอร์ติ้งลิสบอนตกเป็นข่าวเรื่องย้ายทีมอย่างต่อเนื่องหลังโชว์ผลงานอย่างยอดเยี่ยมกับต้นสังกัดในซีซั่นด้วยการทำ 54 ประตูกับ 13 แอสซิสต์จาก 52 เกมช่วยทีมคว้าดับเบิลแชมป์ทั้งซูเปอร์ลีกาและโปรตุเกสคัพมาครองในฤดูกาลนี้ท่ามกลางข่าวย้ายทีมที่ออกมาอย่างต่อเนื่องทางสไนเดอร์มองว่าราชันชุดขาวควรจะพิจารณาคว้าตัวโยเคเรสเสริมตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าเพื่อที่เอ็มบัปเป้จะได้ขยับออกไปทางฝั่งซ้ายตามถนัดคุณจะต้องเลือกทีมที่เหมาะสมกับสไตล์การเล่นของคุณสไนเดอร์กล่าวกับเมโทรตอนนี้เรอัลมาดริดควรพิจารณาเซ็นสัญญากับเขาหากมันจะช่วยให้คริยันเอ็มบัปเป้ขยับออกไปเล่นทางซ้ายได้บางทีนี่อาจจะเป็นการจับคู่ที่สมบูรณ์แบบอย่างไรก็ตามทางสไนเดอร์มองว่าโยเคเรสอาจจะต้องเจอกับความยากลำบากในช่วงแรกกับสโมสรใหม่เนื่องจากความคาดหวังอย่างสูงจากการถล่มประตูมากมายให้กับสปอร์ติ้งลิสบอนตำแหน่งกองหน้าเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับทีมถ้าในเดือนแรกคุณทำประตูไม่ได้พวกเขาก็จะเริ่มมีข้อถกเถียงสื่อจะเริ่มต่อต้านคุณแฟนบอลจะเริ่มต่อต้านเพราะพวกเขารู้ว่าคุณสามารถทำประตูได้มากมายซึ่งนั่นคือสิ่งที่พวกเขาคาดหวังจากคุณดังนั้นมันเป็นเรื่องยากที่จะตัดสินใจว่าอะไรคือสิ่งดีที่สุดสำหรับเขา เขาอยู่ในตำแหน่งที่สามารถย้ายทีมได้เขาต้องตัดสินใจเลือกในสิ่งที่ถูกต้อง ปืนโดนด่าสิงเงียบกริบไรชี้2มาตรฐานหลังเชลซีฉลองจบท็อปโฟร์เอียนไรท์ตำนานกองหน้าของอาร์เซนอลเหน็บแนมเชลซีที่ล่าสุดฉลองกับการจบด้วยการติดท็อปโฟร์ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้ได้ทั้งที่แต่ก่อนเคยมีคนด่าไอ้ปืนใหญ่ที่ฉลองจากเรื่องแบบเดียวกันหลายฤดูกาลก่อนอาร์เซนอลเคยอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องลุ้นเหนื่อยกับการได้ตั๋วไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งพวกเขาก็เคยฉลองกับตอนที่ทำสำเร็จด้วยส่วนซีซั่นล่าสุดเชลซีต้องวัดกันจนถึงนัดสุดท้ายก่อนที่จะการันตีการได้อันดับ 4 ด้วยการบุกไปชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ 1-0 และพลพรรคสิงห์บลูก็เฮกันสุดเหวี่ยงหลังจบเกมไรเผยว่าประเด็นก็คือถ้าเกิดเป็นอาร์เซนอลที่ฉลองแบบนั้นแล้วล่ะก็มันก็จะมีพวกทำตัวเป็นเหมือนตำรวจตรวจจับการฉลองที่ออกมาตำหนิทีมไปแล้วแต่วันก่อนผมดูบรรยากาศนั้นพร้อมคิดกับตัวเองว่าฉันไม่เห็นมีใครออกมาบ่นเลยนี่หว่าพวกที่ชอบบ่นมันไปไหนกันหมด เชลซีวิ่งเฮกันซะอย่างกับว่าพวกเขาได้แชมป์แชมเปี้ยนลีกทั้งที่จริงๆแล้วพวกเขาได้อันดับ 4 มันทำให้ผมคิดกับตัวเองว่าถ้าเกิดอาร์เซนอลทำแบบนั้นบ้าง มันก็จะทำให้หลายคนเดือดดาลกันสุดๆ เพราะว่าเราใช้มาตรฐานคนละแบบกัน ผมเองไม่มีปัญหาอะไรกับเรื่องนั้นหรอก แต่ถ้าคุณพิจารณาถึงสถานการณ์ของเชลซีแล้วล่ะก็ เรื่องแค่นั้นการได้สิทธิ์เล่นแชมเปี้ยนลีกมันก็เป็นสิ่งที่พวกเขาควรจะต้องทำให้ได้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ถ้าคุณลองดูจำนวนเงินที่พวกเขาใช้ไป ประเด็นเรื่องกฎ PSR กฎการทำกำไรและความมั่นคงของพรีเมียร์ลีกที่เป็นเหมือนกฎควบคุมกันลูกสเตอร์ลิงเซ็นเข้าอาคาเดมี่ปืน เริ่มเส้นทางลูกหนังสำหรับเทียโก้ลูกของราฮิมสเตอร์ลิงเซ็นสัญญาเข้าอาคาเดมี่ของอาร์เซนอลเพื่อเล่นให้กับทีมรุ่นอายุไม่เกิน 9 ปีของสโมสรฤดูกาลนี้สเตอร์ลิงเก็บข้าวของย้ายมาเล่นกับอาร์เซนอลในแบบยืมตัวเพื่อเพิ่มตัวเลือกในตำแหน่งริมเส้นให้กับมิเกลอาร์เตต้าอย่างไรก็ตามเขาทำผลงานน่าผิดหวังในการลงเล่นกับปืนใหญ่และเป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกไปเพียงแค่ 7 นัดเท่านั้นแถมยิงได้แค่ประตูเดียวในทุกรายการทำให้เขาน่าจะโดนส่งตัวกลับสู่เชลซีในอีกไม่ช้าอย่างไรก็ตามในระหว่างที่สเตอร์ลิงกำลังจะเก็บข้าวของย้ายออกจากทีมเอมิเรตสเตเดียมนั้นลูกชายของเขาก็เตรียมจะเริ่มต้นเส้นทางลูกหนังกับอาร์เซนอลเพจมิเลียนหวานใจของสเตอร์ลิงได้โพสต์บนอินสตาแกรมว่าลูกชายของพวกเขาได้เซ็นสัญญากับอะคาเดมี่อันโด่งดังของอาร์เซนอลแล้ว น่าภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่เทโก้ลูกคนโตของเราได้เซ็นสัญญากับอะคาเดมี่ของอาร์เซนอลช่างเป็นสิ่งที่สุดยอดกับการได้เห็นลูกเติบโตอุทิศตัวและทุ่มเทตลอดปีที่ผ่านมาลูกสมควรได้รับสิ่งนี้แล้วมิเลียนบอกนี่เป็นเพียงแค่ เทียนี่ที่รักขอขอบคุณบทความจากคอลัมน์โรงเตี๊ยมลูกหนังโดยทอมมี่ท่ามะกาอาร์เซนอลจบฤดูกาล 2024-2025 ในตำแหน่งรองแชมป์อีกครั้งและเป็นการปิดฉากนัดสุดท้ายกับทีมของคีแรนเทียนี่แบ็กซ้ายชาวสกอตแลนด์เทียนี่เตรียมอำลาอาร์เซนอลในซัมเมอร์นี้ที่สัญญาสิ้นสุดลงก่อนย้ายกลับไปร่วมทีมเซลติกต้นสังกัดเก่าในบ้านเกิดแบบไร้ค่าตัวปราการหลังวัย 27 ปีเล่นให้ปืนใหญ่นาน 6 ปีหรือนับตั้งแต่ย้ายมาจากเซลติกด้วยค่าตัว 25 ล้านปอนด์เมื่อปี 2019 ผลงานของเทียนี่กับอาร์เซนอลไม่สามารถพูดได้ว่าประสบความสำเร็จแต่สิ่งที่พูดได้เต็มปากคือมีความเป็นมืออาชีพสูงมากและเป็นหนึ่งในขวัญใจของแฟนบอลในช่วงแรกกับทีมเทียนี่เจอการบาดเจ็บรบกวนและกว่าจะได้ลงเล่นจริงจังก็เป็นตอนกลับมาแข่งหลังโควิดในท้ายฤดูกาล 2019-2020 ที่คว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเดือนมิถุนายนตอนนั้นอาร์เซนอลอยู่ในช่วงเริ่มต้นกับกุนซือใหม่มิเกลอาร์เตต้าที่เข้ามาแทนอูไนเอเมรี่ผลงานในลีกของทีม 3 วันดี 4 วันไข้แต่ทำได้ดีใน FA คัพที่คว้าแชมป์มาครองเทียนี่ลงตัวจริงให้ทีมในนัดสำคัญทั้งเอาชนะแมนซิตี้ 2-0 ในรอบรองและเฉือนชนะเชลซี 2-1 ในนัดชิงชนะเลิศทำให้คว้าแชมป์แรกตั้งแต่ฤดูกาลแรกกับทีมฤดูกาลต่อมาแบ็กจากสกอตแลนด์ได้ลงสนามมากขึ้นทั้งตำแหน่งแบ็กซ้ายและเซนเตอร์ในเวลาที่อาร์เตต้าสลับใช้แท็กติก 3 กองหลังเขาออกสตาร์ตตัวจริง 16 จาก 17 นัดแรกในลีกก่อนบาดเจ็บ 2 รอบในครึ่งฤดูกาลหลัง ฟอร์มของอาร์เซนอลยังขาดความสม่ำเสมอและแม้เทียนี่ฟิตกลับมาช่วยทีมชนะ 4 นัดท้ายของฤดูกาลได้แต่ก็พลาดตั๋วลุยยุโรปอย่างน่าเสียดายขณะที่เมซุตโอซิลก็มีปัญหากับทีมจนถูกยกเลิกสัญญาระหว่างฤดูกาล อาร์เซนอลต้องเริ่มต้นใหม่อีกครั้งในฤดูกาล 2021 ถึง 2022 ที่เทียนี่ต่อสัญญาใหม่ออกไปเพิ่มและยกระดับเป็นหนึ่งในผู้นำทีมรวมถึงได้สวมปลอกแขนรองกัปตันด้วยทว่าฤดูกาลนั้นปีแอร์เอมริกโอบามายองอีกหนึ่งแข้งดังก็มีปัญหาส่วนตัวจนถูกยกเลิกสัญญากลางฤดูกาลการสร้างทีมของอาร์เตต้าในช่วง 2-3 ปีแรกเต็มไปด้วยปัญหามากมายแต่เทียนี่ก็ก้มหน้าก้มตาทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่ทว่าน่าเสียดายที่ช่วงที่กำลังฟอร์มดีก็ได้รับบาดเจ็บอยู่ร่ำไปความเป็นมืออาชีพของเทียนี่คือสิ่งที่ไม่ต้องกังขาใดๆแม้ช่วงเวลาที่ยากลำบากช่วงที่นั่งสำรองยาวเขาก็เตรียมความพร้อมของตัวเองให้ดีที่สุดเพื่อโอกาสที่อาจมาถึงคำยกย่องของอาร์เตต้าที่กล่าวหลังการลงสนามนัดสุดท้ายของเทียนี่บรรยายแทนความรู้สึกของหลายคนได้ชัดเจนขอขอบคุณเขาเป็นพิเศษเขาคว้าแชมป์ร่วมกับผมและเป็นคนที่ทำงานด้วยแล้วสนุกมี character ที่พิเศษอย่างมากประตูของสโมสรแห่งนี้จะเปิดต้อนรับเขาเสมอเขาเป็นคนที่ทุกคนในสโมสรชื่นชอบมากจริงๆสำหรับนักเตะส่วนใหญ่แล้วการคว้าแชมป์คือทุกสิ่งทุกอย่างและเป็นสิ่งที่แฟนบอลจดจำแต่สำหรับบางคนการได้ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างสุดความสามารถสู้ถวายหัวและทุ่มเทจนถึงวินาทีสุดท้ายก็มากเพียงพอแล้วที่จะเข้าไปอยู่ในใจของแฟนบอลคีแรนเทียนี่ผู้ไม่เคยกลัวความหนาวคือนักเตะในแบบนั้นและเขาจะใช้ชีวิตในแบบที่เขาเป็นตลอดไปแม้ในวันที่อำลาอาชีพการเป็นนักฟุตบอล